สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่องดินน้ำลมฝนแฟมิลี่นะคะ จะมาดูวิธีการ ตัดกล้วย <laughs> ตัดกล้วย อันนี้ อันนี้น้องนะคะ น้องเขยนะคะ ก็พามาดูกล้วยที่จะตัดไปแปรรูป อันนี้เราเลือกยังไงตุนเลือกยังไง ที่เรา
มาดูไอ้ตูดมันให้มันหล่น
ให้ตุนมันหล่นอ๋อมันหล่นอย่างนี้ แล้ว
เนี่ยมันเริ่มเต่งเริ่มกลมแล้ว
มันเริ่มเต้นเริ่มกลมแล้วเนาะอันนี้ก็พอที่เราจะตัดได้เนาะ
ตัดได้
ตัดได้โอเค อันนี้เวลาตัดนี่คือเราจะตัดยังไงที่จะรับได้คนเดียวนี่
เราต้องตัด เอื้อมมือไปสุดแขนเองไง
สุดแขนเองเลย
แล้วก็ฟัน
โอ้ตัดเลยนี่นะคะ คือวิธีการตัดกล้วยแบบบ้านๆของเรานะคะดูนะคะแล้วก็ดึงลงโหง่าย
ฟันแบบ
ๆ มากเลยนะคะ นี่เรื่องกล้วยๆนะคะ ต้องรู้วิธีนี่นะคะ คือการตัดกล้วยของเรานานเห็นไหมคะนานเราก็ได้มาแล้วกล้วยหนึ่งหวีมันนี่หนึ่งหวีหนึ่งเครือกล้วยหนึ่งเครือ แล้วก็มีการ ฟันใบกล้วยออกนะคะ เพื่อให้ต้นที่เราตัดเครือออกแล้วเนี่ย เอาลง อันนี้ก็ตัดเรามาตัดนี่ โอเคนี่เห็นนะคะ วิธีการตัดกล้วยนะคะแบบบ้านๆของเรานะคะ ลงไปเลยแบบสองทีขาดเลยนะคะนี่ขาดเลย
แล้วก็ไปกิ้งไปไว้ในน้ำ
เรากิ้งไปในน้ำเป็นอาหารของอะไร
หอยเชอรี่
ของหอยเชอรี่
อ๋อกิ้งไปในน้ำเป็นอาหารของหอยเชอรี่ของเรานะคะ นี่นะคะคือ
หอยเชอรี่ธรรมชาติ
หอยเชอรี่ธรรมชาติ
เข้ามาอยู่เอง
กินกล้วยใช่ไหม
กินใบกล้วยกิน
อ๋อกินใบกล้วยนี่ค่ะคือแห
ย่อยสลายของกล้วย
ล่ <laughs> งหอยเชอรี่ของเราอีกที่หนึ่งนะคะนี่คือแหล่งธรรมชาติของเรานะคะ ที่น้องบอกนะคะนี่ ตัดกล้วยนี่เราจะเอาไว้กี่ต้นต่อกอนี่ที่จะทำให้หวีมันใหญ่ขนาดนี้น้องตุ่น
สองต้นสามต้น
สองต้นสามต้นเราก็จะได้ กล้วยเครือแบบนี้เนาะเพราะว่าจากที่ดูแล้วกล้วยเนี่ยโหมีแต่เครือใหญ่ๆมากเลย นั่นก็เอาไปลงหมดเลยนะคะ นี่คือมันมีประโยชน์หมดเลยนะคะ กล้วยมีประโยชน์หมดเลยเนี่ยเอาลงไปในคูน้ำของเรา
ไม่ลงเลย
แล้วอันใหญ่เนี่ยลงไหม นั่นท่อนใหญ่
อันนี้ไม่เอาลง
อ๋อไม่เอาลง ที่มาลงเพราะอะไร
รอตอนรอให้มันเปื่อยๆนิ่มๆ
อ๋อรอให้มันเปื่อยๆก่อน
มา
ให้มันกินใบก่อน
อ๋อให้มันกินไม้ก่อนเนาะให้หอยเชอรี่เรากินไม้ก่อนเนาะ โอเคอันนี้ก็คือเราก็จะแบกนะคะแบกนี่อันนี้ภารกิจของพี่น้ำพี่น้ำช่วยแบกนะคะ พี่น้ำช่วยแบกโอ้ นี่ค่ะ คือพี่น้ำของเราโอ้เก่งมากเลย
แบกเองค่ะแบกเองเพราะว่า
แบกเองนะคะแบกเองพี่น้ำบอกเอง
สามีปวดหลังค่ะ
<laughs> พี่น้ำแบกเองนะคะนี่โอ้ยอดเลยสุดยอดเลย เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะดูภารกิจของพี่น้ำแบกกล้วยไปขึ้นรถนะคะแบกกล้วยไปขึ้นรถว่าเป็นยังไง นี่นะคะ เราตามไปดูเลยนะคะ แบกกล้วยขึ้นรถแบกกล้วยนะคะ ที่เราตัดได้เมื่อกี้นะคะแบกกล้วยข้ามคลองของเรานะคะคลองธรรมชาติของเราอ้าวพี่น้ำระวังนะ เอาละโอ้วิธีการแบกกล้วยค่ะ <laughs> นี่คือการแบกกล้วยอย่างถูกวิธีนะคะนี่ต้องแบกให้ถูกวิธีนะคะนี่แบกกล้วยนะคะแบกกล้วยข้ามคลองนะคะจากฝั่งกันนู้นนะคะนุ่นที่เราตัดมากันนะคะ วันนี้เราได้กี่เครือแล้วเหรอ สองนะ
สอง
สองเครือ
ยังไม่มีเบรกมาอีกสี่
ยังไม่แบกมาอีกสี่ โอ้นี่ค่ะเดี๋ยวเราก็มาดูนะคะว่ากล้วยเราแบกมาแล้วก็เอามาใส่รถของเรานะคะภารกิจเราเก็บกล้วยเสร็จแล้วนะคะเป็นไงพี่น้ำเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยขนาดไหน เหนื่อยขนาดไหนประมาณได้ไหมเหนื่อยประมาณไหน
มีเสียงหายใจ
เสียงหายใจพี่น้ำบอกให้ดูเสียงหายใจ ได้กี่เครือได้กี่เครือนับดูดิ โอ้ภารกิจเรา ตัดกล้วยมานี้นะคะเสร็จแล้วนะคะจากไร่ของพี่น้ำเองนะคะ
สี่หก เจ็ดเครือ
7 เครือ
นู่นแปดเก้าสิบอันนู้นก็นับเครือ
ไหน
นู่น เป็นเครือนะเป็นเครือหมด
โอ้ โอเคค่ะ นะคะประมาณนี้นะคะคลิปนี้นะคะ
ใกล้จะได้แล้วเนี่ย
ใกล้จะได้นี่คือคิดว่าน่าจะได้ไหม ถ้าว่าใกล้นี่
ถ้าตัดก็ได้แต่มันยังไม่เต็มที่
แต่ยังไม่เต็มที่เนาะก็เอาไว้ก่อนเนาะ
เก่ง เอาไว้ก่อนยังไม่แก่เต็มที่
เอาไว้ก่อนเนาะ พี่ไม่รู้ เป็นไงกล้วยเครือนี้พอได้ไหม
พอได้ไหมไม่ได้
แกงหัวโอ้โหขนาดเด็กยังรู้นะเนี่ยว่าแกงหัวไม่ได้ว่ะ อันนี้ อุ้ยกล้วยมีแต่เครืองามๆมีแต่เครืองามๆเลย อุดมสมบูรณ์มากเลยเครือกล้วยอุ้ย งามหมดเลย งามหมดเลย โอ้ อันนี้ก็ นี่เหมือนกันทุกกอเลยเนาะเนาะพี่น้ำเนาะ ทุกกอเลยเนาะ กล้วยอันนี้หัวปี พี่น้ำหัวปีนี่เวลามันตกเครือแล้วตัดหัวปีไปนี่
มีเกลือที่จะแบกไหม
ได้กินไหม โอ้ เราเจอพี่ลมด้วยทักทายหน่อยพี่ลมน้องมะลิ